สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ยอดปุยหลวงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เห็นว่าเราจะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นครับ กับเพื่อนเนาะ แล้วเดินนิดเดียว เดินไม่เยอะ จากจุดกลางเต็นท์เดินไม่เยอะครับผม นี่คือหัวหน้าทีมของเรานะครับ
อืมพาอ้อมหน่อยเมื่อกี้
อ้าว
ทางมันไม่ชัด
อืม
ก็เลยพาเดินขึ้นเดินนิดนึง
ออกกำลังกายเนาะ
อืม
ไม่อยู่ ไม่ค่อยสูงมาก ไม่ค่อยชัน แก้เสื้อเลยลูก ไม่ค่อยขึ้นมาเนาะใกล้ถึงยอดแล้ว โอ้โห
The wind in your hair, the ocean in your eyes, the touch of your skin when I hold you against mine, the sound of your voice in harmony with mine. This magic we feel can happen all the time. We'll run this race as fast as we can, over and over, your hand in my hand, as we face forever and give love a chance. I'll show you again and again. It's been you. It's always been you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 .
ก็ก็พอขอนี้นะโมบายแล้วเว้ยขึ้นมาปุ๊บมาเลยว่ะ
ได้ได้ได้
เก้าอี้นี่เลยเอาลงไปเลย
ได้ครับผม ก็ไม่ได้เอากาแฟมา มันเอาซอสมะเขือเทศมาแทนกาแฟ
ใครหยิบไม่รู้เด้อไม่ได้เกี่ยวกูเด้อเอามา
อืมน่ะน่ะ
เต้เหรอหรือเรา
เนี่ยคุยกับเต้
เต้ครับ วันนี้เรามาพบกับอะไรครับเนี่ย
เรากำลังดูหมอกที่ไหลผ่านกลุ่มเต็นท์เรา
กลุ่มเต็นท์เราอืม จะเป็นคำที่สวยงามมากเลย
มีโอโปมาครับก็เลยตั้ง โทรศัพท์ประกาศครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะโอเคไหม
โอ้โห หมอกที่เราเห็นในภาพ
เข้าไปใน timelapse กูไอ้บูม
ทำแบบเก็บเสียงเขา
ได้บอกอย่าเพิ่งยุ่งกับกู
ทำไมเราไม่ติดขาตั้งกล้อง อีกนิดนึง มันลมมาตลอดเลย หลังนู่นนะ
ได้ไหม หลังอันหลังจะสวยกว่า
ที่หันบอก
ว้าวไอ้ดอกไอ้ดอก
จับตอนนี้เลยใช่ไหม น้ำร้อนแล้วเด้อ
โอ้โห พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เขาแต่งตัวมาเพื่อสิ่งนี้
As we grow in age, and time has proven true, the love that's in me was only made for you. We'll run this race as fast as we can, over and over, your hand in my hand, as we face forever and give love a chance. I'll show you again and again. It's been you, It's always been
อุ้ยมันเป๊ะจังเลยรูปแรกอ่ะ
เราว่าโอเคนะ ก็ก็ตัดตรงนี้นิดนึง
ไปไป
เป็นวงมากเลย
ดึงดึงดึงออกมาดึงเข้าไป ดึงดึงเข้าไป
เหมือนตรงไหนวะ ก็คือเมื่อเช้า
ต้องเข้าไปอีกหน่อยนึงมี
ดึงขา
ไม่เดี๋ยวมัน
มันดึง มันดึงไปเป็นมันดึงไปเป็นกรอบรูปได้อะเนี่ย
It's always been
เอาเอาไปยืด
It's been you.
อ่ะสัมภาษณ์เลย
สวัสดีครับทุกคน พบกับเอ่อแขกรับเชิญท่านแรกครับ
สวัสดีครับ สมาชิกคนเดิมคนดี
ชื่ออะไรคะ
ชื่อท็อปครับ
ถ่ายอยู่ครึ่งหัวพี่แจ๊ค
คุณเดียว
ไม่แนวตีนหิ้ง ในยี่สิบครับ ในสามสิบ
น่าจะอีกไกลกว่าจะถึง ถ้าไม่ถึงเราก็จะนอนกันตรงนี้แหละครับทุกคน
น้ำตก น้ำตกห้วยปูลิง
อ่าอันนั้นก็น่าอันนั้นก็น่าแวะมีคาเฟ่อยู่ ไม่ผมชอบถ่ายทีเผลอ
เข้าไปได้ปะ
ได้เลย
อะไรเข้ามาเลย
จริงปะเนี่ย
เฮฮา มา ไอ้ผู้สปอ
It's four in the morning. I can't wait to take this flight to come back home. Watching, counting every sunset till you're back in my arms. When you said you'd wait, I knew love was something I was fighting for. The memories we're gonna make when I'm back home. Home. When I'm back home. Home. It's nine in the morning. Won't be long until I'm back where I belong. And they say distance makes the heart go fonder. Then my heart is overgrown. The memories we're gonna make when I'm back home. Home. When I'm back home. Home. When I'm back home. Home. When I'm back home. It's ten in the evening. I can see your silhouette through our front door.
เดี๋ยวเอากล้องใหญ่หน่อยกล้องใหญ่หน่อย
อ่ะทำหน้ามองกันมองหน้ากันมองหน้ากันกำลังชนแก้ว
แต่หน้าฝนจะมืดเลย
ได้ได้ในกล้องนี้ได้อยู่
เอายาดมไหม
People come, people go. Some things never change. I have felt with all my heart a love I can't explain. Years from now, I'll sing this song just like I am today. I have waited all my life just to hear you say, forever I do, forever I will, forever I'll stay right by your side, all of our days. Picture us in forty years, love has made a way. Ups and downs and in betweens. This is true today. Forever I do, forever I will, Forever I'll stay right by your side. All of our days. Forever I do, forever I will, forever I'll stay right by your side. All of our days, all of our days.